ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้อยู่ที่ศาลปู่ตานะครับ ตรงนี้ก็เป็นทาง สามแยกนะครับ ยังพอเห็นนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะมืดนะครับ อันนี้ไฟฟ้าตรงสามแยกนะครับ ผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา จุดที่ผมยืนอยู่ก็เป็นจุดที่ ทางสามแยกนะครับ ไปในหมู่บ้านหนองจิก ตรงไปนี่คือหมู่บ้านหนองจิกนะครับ ถ้าตรงมาเลยก็จะเจอศาลเจ้าพ่อปู่ตานะครับ วันนี้มาเช็คไฟนะครับ โอเคครับ ไฟเอ่อโซลาร์เซลล์ สว่างไสวดีดีดีมากๆเลยทุกคน นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเดิน อถอยหลังแล้วก็ แพนไปทางด้านขวานะครับ นี่นะครับ ก็ไฟถนนมันไม่ค่อยแจ่มนะดวงเนี้ย แต่มันก็พอมีแสงสว่างอยู่นะครับ แต่มันไม่ค่อยสว่างมาก แต่ไฟโซลาร์เซลล์ นะครับ สว่างกว่า นะครับอ่าสว่างกว่าจริงนะนะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าไฟนะครับ โอเค ข้างหน้าก็เป็นลานปูนนะครับ อ่าตรงข้างหน้าก็เป็นที่ไหว้นะก็มีที่จุดธูปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา เอ่อมาดูตรงศาลปู่นะครับ นี่นะครับ ข้างในมีไฟนะครับ เพราะว่าผม ต่อไฟข้างในให้ปู่ด้วยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูไฟนะครับ อึ๊บ โอเค อยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นไฟตุ้มนะครับ โซลาร์เซลล์ อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ โอเค ปู่ก็นั่งอยู่นะครับ ปู่ วันนี้ผมก็มาเก็บกวาดศาลให้นะ เห็นไหมครับ ศาลสะอาดกว่าเดิมเพราะว่าผมเก็บกวาดให้นะครับ นี่นะครับ ถ้ามองจากตัวศาลไปนะฮะก็เจอทาง สามแยก แล้วก็ไฟถนนนะครับ ก็ยังเหลือไฟอีกหนึ่งดวงนะครับ ที่ผมยังไม่ติดให้ปู่นะครับ ก็เป็นไฟ โซลาร์เซลล์ถนนอย่างนี้แหละ แต่ว่าจะติดทางด้านหลังศาล ก็คือทางด้านนี้นะครับ โอเค อันนี้คือทางด้านหน้าใช่ไหม อีกดวงหนึ่งจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำเคลียร์ไลท์เสร็จก่อนแล้วก็มาติดให้ปู่นะครับ ก็จะได้ มีไฟสว่าง ข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ ในตัวศาล นะครับหนึ่งดวง นะครับผม โอเค วันนี้พา เอฟ ซี มาดูศาลเจ้าพ่อปู่